สนับสนุนโดย AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์ Q
กลับมาในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามการทำงานของกรมการข้าวนะคะซึ่งเขาให้ความสำคัญในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ดีเพื่อส่งต่อให้กับกลุ่มเกษตรกรนาแปลงใหญ่ค่ะเมื่อนำเมล็ดพันธุ์ดีไปปลูกนะคะก็จะส่งผลให้ผลผลิตนั้นมีคุณภาพที่สูงมากยิ่งขึ้นทนทานต่อโรคแมลงมากขึ้นด้วยนะคะแต่ว่าเขาจะมีวิธีการอย่างไรติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ข้าวถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของไทยที่มีการจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ และเกษตรกรไทยก็มีการปลูกข้าวมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ แน่นอนค่ะ กรมการข้าวหน่วยงานหลักที่ดูแลเรื่องข้าวครบวงจร ได้มีการช่วยเหลือและส่งเสริมชาวนาไทยให้สามารถผลิตข้าวได้อย่างมีคุณภาพสำหรับจังหวัด3ชายแดนภาคใต้ก็มีศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวปัตตานีหน่วยงานที่ผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีให้เกษตรกรได้ใช้อย่างทั่วถึงทันเวลาและเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับธุรกิจเมล็ดพันธุ์ข้าวนั่นเองล่ะค่ะ
ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวปัตตานีรับผิดชอบนะครับก็คือรับผิดชอบในพื้นที่จังหวัดสงขลา และจังหวัดยะลา พื้นที่ปลูกข้าวใน2จังหวัดนี้นะครับพื้นที่ประมาณ 200,000 กว่าไร่นะครับในเรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์แต่ละปีเราจะต้องมีการวางแผนแล้วก็กำหนดแผนในการผลิตเมล็ดพันธุ์โดยใช้ข้อมูลในเรื่องของความต้องการของตลาดนะหนึ่งความต้องการของตลาดความต้องการของตลาดก็คือเพื่อที่จะเป็นตลาดนำการผลิตเราก็จะผลิตตามความต้องการของเกษตรกรและก็พ่อค้าในการวางแผนการผลิตนี้นะครับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวปัตตานีนี่เราจะเน้นในเรื่องข้าวที่เมล็ดพันธุ์ที่เราผลิตนะครับเน้นในเรื่องข้าวที่มีอายุสั้นให้ผลผลิตสูงนะครับแล้วก็ต้านทานโรคแมลงนะครับแล้วก็เป็นความต้องการของตลาดตรงกับความต้องการของตลาดการวางแผนการผลิตเม็ดพันธุ์เนี่ยเราจะวางแผนล่วงหน้า2ปีวางแผนล่วงหน้าเพื่อที่จะให้ ศูนย์วิจัยข้าว นะครับซึ่งผลิตเมล็ดพันธุ์หลักมาให้เราเนี่ยเพื่อเราจะไปทำเป็นพันธุ์ขยายแล้วก็พันธุ์จำหน่าย
เกือบ 30 ปีที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวปัตตานีได้ดูแลชาวนามากกว่า 200,000 ไร่ เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพจากแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวจากจังหวัดยะลาและจังหวัดสงขลาจะถูกรวบรวมเข้ามาที่โรงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับหลังจากเกษตรกรเขาเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ข้าวจากแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ก็ เขาจะส่งต่อมายังศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวปัตตานีครับจากนั้นเจ้าหน้าที่ของศูนย์จะดำเนินการ สุ่มตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์ เพื่อนำไปตรวจสอบคุณภาพ ว่าผ่านคุณภาพมาตรฐานหรือเปล่า ถ้าเมล็ดพันธุ์นั้นผ่านมาตรฐานก็ ศูนย์จะดำเนินการต่อไปคือให้ชั่งน้ำหนัก หลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จก็ รถบรรทุกก็จะนำเมล็ดพันธุ์นั้น ส่งต่อมายังโรงงานปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ อย่างที่ เอามาเทหน้าโรงงานหน้าเครื่องปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์จากนั้นเมล็ดพันธุ์จะถูกส่งต่อ ไปคัด ขนาดขั้นต้นโดยคัด เพื่อเอาแกลบ เอาสิ่งเจือปนต่างๆเช่นซังข้าวพวกเศษดินเศษหินพวกนี้ คัดออก ถ้าเราเอาพวกสิ่งเจือปนพวกนี้ไปอบด้วยนะ ไปลดความชื้นด้วยมันจะสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายโดยเปล่าประโยชน์เพราะฉะนั้น เมล็ดพันธุ์พอ มาตรงนี้ปั๊บก็คัดเอาสิ่งพวกนี้ออกพวก เศษพวกนี้ออกจากนั้นก็เมล็ดพันธุ์จะถูกส่งต่อไป อบลดความชื้น การทางนู้นครับ การลดความชื้นเนี่ย จะใช้อุณหภูมิที่ 40 องศาครับ ลดจนได้ความชื้น เหลือ ต่ำกว่า 12% ครับถึง จะพอดีถึงจะ เมล็ดพันธุ์ จะเก็บรักษาได้นานครับ จากนั้น เมล็ดพันธุ์ ที่ลดความชื้นได้เต็มได้ที่แล้วได้ไม่เกิน 12% เนี่ย จะถูกลำเลียงต่อไปยัง เครื่อง เขาเรียกเครื่องคัด ขนาด เครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ด้วยตะแกรงและลม เพื่อคัดเมล็ดพันธุ์ให้มีคุณภาพ ให้ได้เมล็ดพันธุ์ที่มีขนาดคุณภาพได้มาตรฐาน ไม่มีสิ่งเจือปนสิ่งเจือปนจะต้อง เหลือ สิ่งเจือปนจะต้องไม่เกิน มาตรฐานคือไม่เกิน 2% เมล็ดพันธุ์จะต้อง มีความบริสุทธิ์ 98% ไม่น้อยกว่า 98% จากนั้นเมล็ดพันธุ์ ที่คัดด้วยตะแกรงและลมแล้วจะ ถูกส่งต่อไปคัด ด้วย เครื่องคัดแบบเขาเรียกว่า GS หรือว่าเครื่องคัดแบบ เครื่องคัดตามขนาดความถ่วงจำเพาะ เพื่อคัด เอาเฉพาะเมล็ดพันธุ์ที่ได้ขนาดน้ำหนัก พอดีได้น้ำหนักตามมาตรฐานได้ขนาดตามมาตรฐาน คุณภาพเมล็ดพันธุ์ จากนั้น หลังจากเราคัด เมล็ดพันธุ์ด้วยความถ่วงจำเพาะแล้วเมล็ดพันธุ์จะถูกส่งต่อไป คลุกสารเคมี คลุกสารเคมีป้องกันกำจัดเชื้อราป้องกันกำจัดเชื้อรา ที่ติดมากับเมล็ดพันธุ์ครับที่ติดมากับเมล็ดพันธุ์จากนั้นเมล็ดพันธุ์ก็ คลุกสารเคมีเสร็จก็ถูกส่งมาบรรจุกระสอบ มันกระสอบที่ใช้บรรจุนี้ขนาดน้ำหนัก 25 กิโลกรัมครับ จากนั้นเมล็ดพันธุ์ก็ถูก จัดเรียงในแคร่ ละ1 ตันครับแคร่ละ1 ตัน เพื่อนำไปเก็บรักษาในโรงเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ต่อไป หลังจากนั้นเมล็ดพันธุ์ ที่เก็บรักษาในโรงเก็บเมล็ดพันธุ์เนี่ย อันควบคุมคุณภาพจะต้อง สุ่มตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์ทุกเดือน เพื่อดูว่าเมล็ดพันธุ์ยังคง มีความออก ได้มาตรฐานหรือเปล่าคือไม่น้อยกว่า 80% แล้วก็ต้องดู ศัตรู มาทำลายเมล็ดพันธุ์หรือเปล่าถ้ามีศัตรูมาทำลายเมล็ดพันธุ์ จะต้องใช้ยาเพื่อทำลายแมลงต่อไปครับ
เสร็จกระบวนการแล้วค่ะ แล้วนี่คือเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพที่พร้อมส่งต่อให้กับเกษตรกรนำไปปลูกในฤดูการผลิตข้าวรอบหน้า ชาวนาไทยต้องผลิตข้าวคุณภาพเพื่อส่งต่อข้าวไทยไปสู่ระดับโลก และเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีก็ต้องมาจากชาวนาไทย และศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพมาตรฐานจากกรมการข้าว เช่นเดียวกับที่นี่ค่ะ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวปัตตานี
ส่วนในช่วงหน้านะคะ เราก็ยังคงอยู่กับกลุ่มเกษตรกรนาแปลงใหญ่ที่ประสบความสำเร็จค่ะ แต่ตอนนี้พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามชมด้วยกันค่ะ